เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับรายการ Just4Game นะครับผมกับผม ใน Just คนเดิมนะ <laughs> วันนี้นะครับผมโอ้โหหลังคาใหม่ไม่ต้องสงสัยนะครับผมเนื่องจากผมยาวมากแล้วนะครับผมก่อนหน้านี้นะวันนี้ก็เลยไปไถมานะครับผมไถแบบ โอ้โหดูช่าง เขาไถให้ผมนะครับผมท่านผู้ชมโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าเหมือนผมไปเรียนรด.เพิ่งมาเลยนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับการเล่น Riktor กันอีกเหมือนเดิมนะครับผมเป็น Riktor สายมาตรฐานนะครับผมการเมืองณปัจจุบันตอนนี้เลยนะฮะเหมือนว่าเสียงจะดังไปโอเคโดน nerf มายังไงก็ยังเป็นตัวที่โกงนะครับผมนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับผมเราก็มากับทีมที่ไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างเนี่ยฮะ <laughs> มีเทพยอนมีโทโร่นะครับผมลิเลียนาแล้วก็เหมือนว่าจะมีคิวเลนเป็นตัวฟาร์มนะแล้วก็คิวเลนนี่ เกิดช้าด้วยนะครับผมตอนนี้นะฮะเอาวะ ตีนกก่อนเลยอันดับแรกจะโดนลาดไหมเนี่ยเพื่อน ยืนเจอใครวะเนี่ย ชึบ อย่ามาลาดอย่ามาลาดอย่ามาลาด ไปไหนวะเนี่ย ไปไหนวะ คู่ยืนของเรา คู่มวยของเราเขาหายไปไหนท่านผู้ชม รู้สึกว่าเขาจะ ไม่อยู่ว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว อ๋อมีหน้าเหรอ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปรับไมค์อยู่เพื่อน กด skill ยัง <laughs> โอเค เจอมีหน้าเหรอจริงเด โอเคนะฮะ เจอมีหน้าผมว่าไม่น่าใช่ว่ะท่านผู้ชมผมว่าเขาน่าจะเอาคนอื่นมานะนั่นไง คน นี้นี่เองสกัดดาวรุ่งเอามันไปเวล2มาตอนไหนวะเนี่ยเอ้ยสกัดเอายังไงล่ะเพื่อนบอกเลยว่าสู้ได้นะฮะ Riktor รับมือสกัดได้นะครับผมบอกเลย งัดหนึ่งที งัดครั้งที่สองแล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะฮะ เราไม่มี skill 2 stun แล้วก็ยังไงจบได้นะเพื่อนจบได้นะกูมี X กูมี X C Q แล้วเอ้ยจบโอ้ยป้อมยิงไอ้บ้า โอ้นิดเดียวเองเดี๋ยว โอ้โหไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมนะเนี่ยเอาเฮ้ยมีเงาว่ะไปแล้วครับผม first blood โดยควายของเรานะฮะที่เลนล่างไม่ใช่ <laughs> โทโร่ควายอะไรแล้วไอ้บ้าเอ้ย นะฮะฝั่งตรงข้ามก็มีคิวเลนนะครับผม เหมือนว่าเพื่อนเราจะไปออกันล่างหมดเลยนะครับ ปล่อยเราโดดเดี่ยวเงาหงอยซึมเศร้าคนเดียวนะฮะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยฮ่าฮ่า โอเคมีโอ้โห solo queue ในป้อมเอาว่ะ คิวเลนเรานะฮะ ผมเจอสกัดดาวรุ่ง ถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้นะ ถ้าเรากันแม่นๆนะครับผมในกันเอ้ยอย่างนี้ไง อย่างนี้ไงนะครับเดี๋ยวเพื่อนกู skill หมดแล้วจ้ากู skill หมดแล้วจ้าแต่ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ยังไงยังไงจ๊ะ ยังไงครับผมยังไง ulti มาแล้วนะเอ้ย ulti มาแล้วนะครับผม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 ไปจังหวะนี้เกือบตายเหมือนกันนะฮะ หรือว่า skill retaliate หรือว่า skill 2ของเรานะครับผมเป็นอะไรที่ รีช้านะฮะ <laughs> ต้องพยายามใช้แบบจังหวะที่สกัดมันจะมาทุบนะโอเค 3-1 ว่ะท่านผู้ชมจังหวะนี้โอ้โหมีแววมาดี แววมาดีแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมีมอร์เลนนะอันนี้ควรระวัง นะครับผมควรระวังมากๆพยายามอย่าให้ late นะฮะฝั่งตรงข้าม damage จัดจ้าน มอร์เลนนาตาย่านะครับผม ควายมาช่วยนะครับผมในจังหวะนี้นะฮะ ผมจะงัดสกัดอะผมจะงัดสกัดสักทีเอารีบออกไปทำไมล่ะเพื่อนโอ้โหจะงัด ว่าจะงัดสกัด งัด creep ก็ได้งัด creep ก็ได้จังหวะนี้ แล้วก็จะโอ้โหเข้าแบบนี้เลยเหรอมีเพื่อนเหรอ เหมือนทำเหมือนจะมีเพื่อนมา ทำเหมือนโอ้โห ไม่มีเพื่อนมาแต่ว่าโอ้โหใจเขาได้ว่ะท่านผู้ชมกระโดดเข้ากลางวงเลยเมื่อกี้สุดยอดว่ะ ขอชมเชย นะฮะ creep โอ้โห มีแค่ creep ตัวเล็กนะครับผมโอเค งั้นเคลียร์นกก่อนละกันนะฮะ การเคลียร์นกคือหน้าที่หลักๆของตัว offlane เอ้ยอย่าลัสอย่าลัส เราเลนล่างเราเหมือนว่าจะมีแบบประเด็นหนักหนักมากนะฮะยอนยืนเลนแพ้มอร์เลนเหรอเอาจริงเด หรือว่าโดนกดนะฮะ ยอนโดนกด <laughs> เอาว่า ผมเจอสกัดรัวๆกันหน่อย Retaliate เว้ย นะฮะ skill อมตะที่โคตรพ่อโคตรแม่โกงนะ เป็น skill ที่โกงที่สุดในโลกของ ROV นะครับผม skill 2 ของ Riktor นั่นเอง นะฮะ คือกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างกันได้แม้กระทั่ง execute นะครับผม <laughs> คือมันดีนะฮะแต่ว่า cooldown นานอยู่นะเนี่ย นะผมกว่าจะเก็บสะสมรอบใช้ได้นะฮะ นานมากนะ เด่นกลางยังไงนะครับผมในจังหวะแบบนี้นะฮะ ขอดักพุ่มหน่อยสูตรกลิ่นสมุนไพร เอ้ยซึบแล้วก็ เอ้ยนะไม่โดนนะครับโอเคนะฮะ ในจังหวะแบบนี้ไปบนดีกว่าว่ะท่านผู้ชม <laughs> โอเคอ้าวย้อนกูโดนรัวๆเลย ย้อนไหวไหม ย้อนเราไหวไหมไม่รู้นะฮะแต่ว่าเราจะเอา คนนี้นี่เองเอ้ยมาต้องโอ้โหปัดมาทางนี้ ปัดมาทางนี้แล้วยังไงยังไงเราเรียบร้อยเป็นจังใดแล้วเนาะความหัก <laughs> โอ้โห สุดยอด สุดยอดบักคักนะครับผมโอเค เอาป้อมนะฮะโอ้ยคลิปหมดคลิปหมดระวังใจเย็น เพื่อนเราโดนหนักมากไปช่วยไหมไปช่วยดีกว่า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ขอสูตรกินสมุนไพรหน่อยนะ จับตายนาตย่านะฮะ จับตายนาตย่าวะยังวันนี้เอ้ยเราคิวเลนอยู่ตรงนี้หายตัวหายตัว หายไปไหนแล้วอ้าวอยู่ตรงนั้นอ้าว ไม่ได้วะท่านผู้ชม <laughs> เข้าไม่ได้ บับแดงเฮ้ยสกัดพี่สกัดกันได้อยู่เว้ยนะฮะเอาไงดี เอาไงดีท่านผู้ชมตีต่อไหมตีเลยดีกว่านะฮะ รีบตีรีบตีรีบไป รีบตีรีบไปเพราะว่าเลือดเราก็น้อยเหมือนกันนะฮะมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เอ้ยยังไงเราวัดได้อยู่นะไหนอยากลองอยากลองไหมล่ะโอเค นะฮะกด ulti ไล่ไปนะครับผม ulti เราสามารถ ยอยอเพื่อน skill เอาไม่ใช่ชุยอมตะ skill 2ของเรายังไม่มาเรายังไม่พร้อมบวก ยังไม่พร้อมบวกตรงนี้คิวเลนยังไงงัดได้นะเพื่อนงัดได้นะ ยังไงฟันอีกหนึ่งทีหนึ่งทีชุบโอ้โห นี่มันสุดยอด Riktor <laughs> ฟันตายคาป้อมกันเลยทีเดียวนะครับผมในจังหวะแบบนี้นะฮะมาริยายิงลูกบอลมาหลบหลบยึกยักยึกยักอย่ายึกยักเฮ้ยระวังโดนฉีด งัดได้อยู่นะงัดได้อยู่นะแล้วก็เอ้ยยังไงโอ้ยโหโคตรสวยสวยมากเอ้ย ไม่ตาย <laughs> ไม่ตายว่ะท่านผู้ชมกลับบ้านนะฮะ วันนี้นะครับผมเอาล่างกูแหกยาวๆโอ้โหย้อนทิ้งเลน นะฮะ เงินโอ้โหมอเลนเริ่มเกิดว่ะท่านผู้ชม มอเลนมันเกิดว่ะ ขอหน่อย อยากเอามอเลนตามได้ไหม คิวเลนอยู่ในนี้คิวเลนและมอเลน นะฮะ ผลก็จะเอาล่างก็แหกเอาชิบหายแล้วท่านผู้ชม ชิบหายแล้วเหมือนจะได้เปรียบแต่ว่าเหมือนจะเสียเปรียบเพราะว่าป้อมแหกรัวๆ <laughs> ป้อมเรานะฮะ นี่ผมรู้สึกว่าผมจะแบกอีกแล้วนะเนี่ยหรือเปล่าวะนะ ลองเล่นไปดูก่อนนะครับผมต้องเชื่อใจเพื่อนร่วมทีมนะฮะ โอเคเอาลงก่อนชับ ชับ ชับ Broken Spear มาแล้วนะฮะ ว่าเราจะแรงเราจะงัดแบบชิบหายไปป่วงงานได้มังกรอีกโอ้โห ได้มังกรรัวๆโอเคสกัดอยู่ตรงนี้นะฮะ มังกรเล็กปะเอ้ยมาโอ้โหแทงแรงอยู่นะเนี่ย นะฮะยังไงเจอคิวคิวจ๋าคิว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 ไม่ได้ นะครับผม โทษทีอ้าว ยอนกูตายอีกแล้วว่ะยอนเอาโอ้โหพุ่งพุ่งพุ่งเลยพุ่งเลยจังหวะนี้แต่ได้อยู่นะฮะ <laughs> พุ่งเลยนะครับผม นี่ฮะ ผมว่า skill ตอนที่มันอยู่บนแม่น้ำของ Riktor นะมันเป็น skill ที่เอาไว้หนีซะมากกว่าโจมตีนะ ว่ามันพุ่งไกล ไกลเกินไกลเกินจะ ยังไงยังได้อ้าวกู นึกว่าเพื่อนจะเข้าชิบหายแล้วจังหวะนี้ตายดีครับผม โอ้โห มาช่วยไม่ทัน เมื่อกี้นึกว่าเพื่อนก็เพื่อนจะเข้าแต่ว่าเราเข้าไฟไม่ทันนะฮะ เราเข้าไฟช้ามากนะครับ <laughs> กันล่างหน่อยกันล่างหน่อยกันล่างหน่อยนะฮะยอนเราทิ้งเลนว่ะท่านผู้ชมเทพยอนของเรา นะฮะยังไงไหวไหมเนี่ยเอาเรายิงอะไรนะเพื่อนยอนอ๋อยิงคิวเลนนะฮะ โอเค ผมว่าโอ้โหไม่สวยแล้วว่ะท่านผู้ชมเกมนี้ นะฮะไม่สวยแล้วว่ะนะ <laughs> มาแบกเราจะมาแบกนะครับผมไม่สวยเราก็จะอัดเว้ยนะฮะไหนๆก็ได้อัดแล้ว ได้พูดแล้วได้อัดแล้วมันก็ต้องทำต่อให้สุด แล้วก็หยุดที่ ตายหากันหมด <laughs> We all ตายหา ไป มังกรเล็กมีไหม มีไหมนั่นไงมีชึบปึ๊บปึ๊บโอเคแย่งก่อนแย่งก่อนแย่งก่อนแย่งได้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 สวยจัดๆนะฮะ จังหวะนี้นะครับผม สกัดต้องวิ่งมาแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะดักฆ่าพ่อหนุ่มสกัดกล้ามโตแขนใหญ่ นะฮะโอ้โหมาเป็นพวงเลยเว้ยท่านผู้ชม มาเป็นขบวน Power Ranger <laughs> นาตาเลีย โอ้โหควายเราพุ่งไม่โดนนะฮะโอ้โหถ้าพุ่งโดนผมงัดได้เมื่อกี้นะเอาจริง นะฮะเอานกก่อน อยู่ในนี้อยู่ในป่า เหมือนว่าเขาจะรอรัดไม่ได้หรอกเพื่อนมีเกาะไฟนี่เคลียร์ไวมากนะฮะ ยังไง โตโร่ของเราเข้านะผมเข้าไปทำไมแต่ได้นะอันติมาแล้วทะลุเกราะรัวๆบึ้ม XQ XQ เอาได้2ว่าโอ้โห double kill แล้วแนวหลังเราตายหมดเลย มอเลนโอ้มอเลนยิงตายหมดเลยเอาชิบหายแล้วท่านผู้ชม <laughs> คิวเลนเรายังไงนะครับผมตัวฟาร์มของเราเหมือนว่าเขาจะยังนะครับผม โอเคงั้นผมจะดันบนก่อนนะฮะ เราต้องเอาผมโอ้โห ไม่ใช่แล้วแบบเนี้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มันเริ่มไม่ใช่ มันเริ่มเละ <laughs> มันเริ่มเละกลับ มาช่วยอยู่มาช่วยอยู่นะฮะ ปล่อยคลิปพี่ไปทรอยมา จังหวะนี้ต้องทรอยเพราะว่านาตาย่านะครับผมแรงมอเลนแรงโอ้มอเลนเวล13มาท่านผู้ชม เข้าได้ไหมเนี่ยสู้ได้ปะ สู้มันได้ไหมเนี่ยเพื่อนโอ้โห คิวเลน <laughs> ดูคิวเลนเราโดนมอเลนยิงนะครับผมตามได้เหรอ นะฮะเอาคนนี้ดีกว่า เอาคนนี้ดีกว่าเดี๋ยวก็มาเชื่อเถอะนั่นไงมาละนั่นไงมาแล้วอะชืบปรึบชึบปุ๊กจึ๊บชึบปื้อเรียบร้อย ultimate ไปโดยตัวเราแล้วก็ยังไงมีหน้าอีกคนมีหน้าอีกคนมีหน้าตายแต่กูตายด้วย มึงยิงทะลุพุ่มไม้แบบนี้เลยเหรอมอเรนโอ้โห <laughs> double kill นะฮะ shutdown เขาได้ shutdown เราว่ะ แสดงว่าเราเป็นตัวที่คะแนนดีที่สุดในเกมนะฮะ คนที่คะแนนดีที่สุดในเกมเวลาโดนฆ่านะครับผมฝั่งศัตรูจะได้ shutdown นะ หรือว่าถ้าเราไปฆ่าฝั่งศัตรูตัวสมมติไปฆ่าตัวฟาร์มอะไรแบบนี้ตัวที่มันฆ่าฝั่งเราเยอะๆนะครับผมมันจะได้แบบ shutdown นะฮะซึ่งการได้ shutdown เราจะได้อ้าว กูพูดยังไม่ทันขาดคำเลยยอนกูตายไป7แล้วท่านผู้ชม ยอน <laughs> ผมตายไป7แล้วโอ้โหยังไม่เข้า ผมว่าไม่น่าเข้านะ มันน่าตายหมดเห็นปะมันมี buff ว่ะเข้ายังไม่ได้โอ้โหรีบทีมเรารีบว่ะท่านผู้ชม ทีมเรารีบอีกแล้ว นะฮะ โอ้โหเห็นแวว เห็นแวว กูจะชนะยังไงวะเนี่ย กูจะชนะยังไงวะเนี่ย โอ้โหมอเลนเกิดโคตรๆนะครับผม มาแล้วมันต้องมาว่ะจังหวะนี้ ดีน่าบอกยอมเหอะว่ะท่านผู้ชมไม่ยอม ผมไม่ยอม ผมจะไม่ยอมนะฮะ ในจังหวะนี้ยอมทำไมนะครับผมจะแพ้ก็แพ้ไปนั่นโอ้โหโอ้โหโดนตีนนี่หว่าชิปตายเลย โอ้ โหเธอรักแล้วยังปล่อยให้ เอ้ยตอนนี้โทโร่ของเรากระโดดเข้าไปทุบนะฮะแต่ว่า ไม่โดนใครทั้งสิ้น นะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเราควรจะออก เกาะเกิดบักย่างคัก เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่เกิดโคตรๆนะฮะ เอ้ยฟิลเดอร์ซอล นะครับผมเราก็ระวังโดนนั่นไงกูว่าแล้วนั่น แล้วโอ้โหมันล้วงง่ายยังวะเนี่ยมันเงินอ้าวตายหมด ตายหมดเลย ชิปแล้ว ชิปแล้วไง ชิปแล้วมีการกดยอมแพ้เอาหมอเลนก็ได้หมอเลนสักหน่อยสักไม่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  นะฮะมีการกดยอมแพ้แต่กูไม่ยอม <laughs> ผมว่าน่าจะแพ้แต่ผมว่าน่าแพ้ว่ะท่านผู้ชม มันจะพลิกไงอ่ะมันโอ้โหมันพลิกยากแล้วยอน กันล่างเอายอนกูตายอีกแล้วออนสล็อต <laughs> ดอนยอนโดนนาตยาคิวไปแล้วจ้าโอ้โหดูมอเรนมันยิงขนาดไม่คลีนนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหใจเย็นเนี่ยเพื่อนใจเย็น ผมว่าในจังหวะนี้นะฮะเรา <laughs> ผมว่าแพ้ว่ะ ผมว่าแพ้ว่ะโอ้โห แล้วดูโอ้โหมึงแรงจังมอเรนมันเกิดมัน ไม่ได้นะผมเอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะมังนะมังนะมังนะตัดโอ้โห2 นัดก้าวห่างกูตายเลยนะฮะ ยอนตายไป8ฆ่าไป1 assist 2นะครับผม โอเค หมดทีมนะฮะ จบ มอเรน MVP นี่ขนาดมอเรนยืนเลนนะ นี่ขนาดมอเรนยืนเลน นะย้ำอีกครั้ง MVP นะครับผม แต่เป็น MVP ม่วงนะฮะ <laughs> คิวไป8ตายไป4นะฮะคิวเลนเรา 2.2 ยอน 0.4 นะฮะ โอเค ในเกมนี้ผมบอกเลยคำเดียวเลยว่า ผมแบกนะครับผม เอาละครับผมจบนะฮะสำหรับคลิป Riktor นะครับผมสายแบกมาอีกแล้วนะฮะมาให้ดูกันนะครับผมก็ อันนี้ ไม่รู้ว่ะมันควรจะโทษตัวผมหรือว่าโทษทีมผมว่าโทษทีมดีกว่านะครับเพราะว่าทีมเรา ยืนไม่ได้เลยนะครับผมในเกมนี้โอเคนะครับผมสำหรับคลิป Riktor สายแบกมาอีกแล้วนะฮะให้ดูกันโอ้โหเทพยอนเราเล่นเก่งมากนะครับผมในเกมนี้ <laughs> เป็นอะไรที่ ต้อนรับทรงผมใหม่เลยนะครับผมตัดผมมาก็แพ้เลยนะฮะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะทรงผมรอดอของผมก็ได้นะฮะโอ้ กูไม่น่าไปตัดทรงนี้เลยว่ะท่านผู้ชมทำไมวะเนี่ยโอเคจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมคลิปนี้คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรนะครับผมก็ see you ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ได้อยู่นะ ยังไงยังไงจ๊ะ ยังไงครับผมยังไงอันติมาแล้วนะเอ้ยอันติมาแล้วนะครับผมครับผมครับผ